จำเป็นไหมคะว่าทุกคริสตจักรเนี่ยจะต้องมีกลุ่มกพชหรือว่ากลุ่มเซลล์อะคะ
คือผมคิดว่าจำเป็นนะแต่อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปพอเราได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เราก็ต้องเรียนรู้ว่าไอ้ชีวิตใหม่ที่เราได้รับมันไม่ได้มาแค่ชีวิตแต่มันมาพร้อมกับวิถีชีวิตด้วย
สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk ค่ะ รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบ แล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องมีอีเวนต์สำคัญที่โบสถ์ของเรานะคะจำได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมันก็คืองานวันกพชนั่นเองนะคะ ที่ เกิดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีการ เต้นประกอบเพลง มีเพลงด้วยจำได้ไหมคะวลีเด็ดที่อาจารย์มนูญศักดิ์ได้พูดไปว่าอะไรนะคะ อย่าดื้อใช่ไหมคะพี่น้อง ทีนี้ ก็โบสถ์ของเรานะคะ ก็มีผู้เชื่อใหม่เข้ามาหลายท่าน หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะกพชคืออะไรกพช ย่อมาจากอะไร แล้วกลุ่มเซลล์คืออะไรนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งท่านนะคะเป็นเจ้าของวลีเด็ดว่าอย่าดื้อนั่นเองนะคะ <laughs> ก็คืออาจารย์มนูญศักดิ์ กมลวาตยากุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เจ้าของวลีเด็ดเหรอคะ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เรามีการจัดงานวันกพชกันนะคะ หลังจากวันนั้นผ่านมาเนี่ยก็มีหลายท่านค่ะถามเข้ามาว่ากพชคืออะไร แล้วก็ทำไมเราจะต้องมีวันกพชด้วยคะอาจารย์
กพชนี่ย่อมาจากคำว่ากลุ่มพัฒนาชีวิตนะ ที่เราจำเป็นต้องมีกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะให้มี setting ที่จะทำให้สมาชิกคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทั้งผู้เชื่อเก่าผู้เชื่อใหม่เนี่ย มีที่ที่เขาจะได้มาพบปะกันอย่าง ประจำนะครับสม่ำเสมอสัปดาห์ละครั้งเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะ ที่สนิทสนมให้เกิดขึ้น ในการติดตามพระเจ้าหรือในการเรียนรู้จัก วิถีชีวิตของการเป็นคริสเตียน
ก็คือมาสร้างความสัมพันธ์
มาสร้างความสัมพันธ์
พบปะกันเพื่อที่จะได้รู้จักกันมากขึ้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วจำเป็นไหมคะว่าทุกคริสตจักรเนี่ยจะต้องมีกลุ่มกพชหรือว่ากลุ่มเซลล์อะคะ
คือผมคิดว่าจำเป็นนะแต่อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับบางแห่งเขาเรียกกลุ่มแคร์กลุ่มอะไรต่างๆหรือ กลุ่มสามัคคีธรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่าจำเป็น เพราะว่ามัน เหมือนกับว่า พอเราได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ว่าไอ้ชีวิตใหม่ที่เราได้รับเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ชีวิต แต่มันมาพร้อมกับวิถีชีวิตด้วย ที่มันจะคู่กัน นะ
อืม
บางคน ไม่เข้าใจเขาคิดว่าเขาได้รับชีวิตใหม่ก็พอแล้ว แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้ชีวิตใหม่เนี่ยมันต้องดำเนิน ในวิถีทางใหม่ด้วยมันถึงจะเติบโตและเกิดผลเต็มที่
อืมซึ่งนอกเหนือจากการมาโบสถ์แล้วก็คือการเข้ากลุ่มกพชนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ หลายคนค่ะก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นคนดูแลกลุ่มเหล่านี้มีเห็นพี่บางคนแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครคนเหล่านั้นเป็นใครคะอาจารย์
คนเหล่านั้นเราเรียกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับหัวหน้ากพช
ค่ะ
ได้รับการแต่งตั้งจาก ศิษยาภิบาล นะ
อืม
ก็ ผู้นำในระดับต่างๆกันที่คอยดูแล แบ่งเป็นส่วนเป็นเขตเป็นหน่วยเป็นเซลล์เพื่อจะได้ดูแลไม่เยอะเกินไปนะไม่มากเกินไปให้ทั่วถึง
อืม
เพื่อจะให้คำปรึกษาเพื่อจะสนับสนุนอธิษฐานเผื่อให้กำลังใจเพื่อจะได้เดินไปในแนวทางเดียวกัน
อืมแล้วในกลุ่มเซลล์เนี้ยค่ะที่อาจารย์บอกมีเขตมีหน่วยมีเซลล์ใช่ไหมคะเขามีการจัดการดูแลกันยังไงบ้างคะภายในกลุ่ม
คือว่าใน อย่างเช่นหัวหน้ากลุ่มเซลล์เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเซลล์เขาเรียกว่ากลุ่มผู้นำเซลล์ผู้นำ ที่หัวหน้าหลายๆกลุ่มเนี่ยมารวมกันแล้วก็มีหัวหน้าหน่วยดูแล นะเพื่ออธิษฐานด้วยกันปรึกษาหารือกันตอบคำถามข้อสงสัยให้กำลังใจวางแผนด้วยกันเพื่อให้ เกิดการพัฒนา เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็รับใช้พระเจ้าไปด้วยกันตามทิศทางของคริสตจักรที่จะก้าวไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลำดับชั้นในการดูแลนะครับเป็นเหมือนกับในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าโมเสสตั้งบางคนดูแล500คนดูแล100คนดูแล50คนดูแล10คนเป็นลักษณะนั้นโครงสร้าง
อ่า
ดูแลเป็นลำดับชั้นลงมา
โอเค แล้วนอกเหนือจาก ที่อาจารย์ยกตัวอย่างของโมเสสใช่ไหมคะที่เขาตั้งคนดูแล500 100คนอย่างเงี้ยค่ะในพระคัมภีร์มี ตอนอื่นๆอีกบ้างไหมคะที่พูดถึงการแบบทำกลุ่มเซลล์หรือมีกพชอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในพระธรรมกิจการนะครับในพระคัมภีร์ใหม่ ก็มีตอนที่ เปโตรเทศนามีคนกลับใจรับเชื่อ 3,000 คน
อืม
ซึ่งจำนวนมากทีเดียวนะครับ 3,000 คนเข้ามาทะลักเข้ามาทีเดียวแล้วเขาดูแลกันยังไงถ้าเราอ่านต่อไปก็จะพบว่าเขาประชุมกันตามบ้าน
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นถ้าคำว่าตามบ้านเนี่ยคงไม่ใช่ 3,000 คนเข้าไปในบ้าน
เข้าบ้านเดียว
มันคงจะมี เป็นอาจจะเป็นหลายหลายสิบบ้านหรือเป็นหลายร้อยบ้านนะก็แสดงว่ามีการกระจายกันดูแลแล้วก็เกาะกลุ่มกันในกลุ่มย่อยๆเพื่อจะได้ดูแลได้ใกล้ชิดทั่วถึง
อืม อืม ก็คือ เหมือนกับว่าถ้า 3,000 คนเข้าบ้านเดียวก็คงไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นการประชุม <laughs> แต่ว่ากพชก็คือเป็นการแบบ
ครับ
แบ่งกลุ่มย่อยดูแลกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยค่ะบางคนก็บอกว่าโอเคมาโบสถ์ก็เป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมีชีวิตใหม่แล้วก็มาโบสถ์เป็นการ มีวิถีชีวิตแบบตามคริสเตียนอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่เข้ากลุ่มกพชได้ไหมคะอาจารย์
คือมาโบสถ์เนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งเช่นว่าเรานมัสการพระเจ้าเราฟังพระคำพระเจ้า มันก็จะเน้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า แต่ว่าความสัมพันธ์ของเรากับผู้เชื่อด้วยกันเนี่ยมันจะน้อย
ค่ะ
มันแทบจะไม่ได้เกิดขึ้น ก็คือพบปะกันอาจจะรู้จักหน้ากัน แต่ว่าไม่ได้สนิทไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ร้อง ร้องเพลงด้วยกันแล้วก็สวัสดีมาก่อน
ก็ไม่รู้ทุกสุขไม่ได้เรียนรู้จักซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็จะขาดมิติของการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน
อืม
ในพระกายของพระคริสต์เพราะพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูเราเป็นอวัยวะในพระกาย ฉะนั้นอวัยวะเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อกับอวัยวะอื่นๆมันจึงจะเติบโตอย่างสมบูรณ์เต็มที่ได้ ตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้
อืมจริงค่ะอาจารย์ก็ตัวใหม่เองนะคะมีโอกาสได้เข้าเซลล์มาหลายปีหรือว่ากลุ่มกพชมาหลายปีก็ เห็นเลยว่าการเข้าเซลล์เนี่ยมันดียังไงคือเหมือนกับว่าเราได้แบบเสริมสร้างได้ฝึกที่จะรักแบบพี่น้องของเราได้ฝึกที่จะต้อนรับคนใหม่ๆแล้วก็เห็นเลยว่าเนื่องจากโบสถ์ของเราเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอ เรามาแต่โบสถ์แล้วก็กลับไปเลยเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอใครเราสวัสดีแต่ปฏิโคมแล้วก็สวัสดีคนข้างๆตอนที่ร้องเพลงแค่นั้นแต่ว่าพอที่เราได้เข้าเซลล์แล้วอะค่ะ ได้แบบแบ่งปันกันว่าแบบอาทิตย์นี้เป็นยังไงขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรบ้างรู้สึกว่าได้รับประโยชน์จากวันกพชจริงๆค่ะทีนี้ก็ วันนี้นะคะนอกจากที่จะได้คุยกับอาจารย์ไปแล้วว่าวันกพชคืออะไรแล้วเนี่ยก็ยังได้พบกับ keyword อันนึงที่สำคัญมากว่านอกจากที่เราได้รับชีวิตใหม่ในพระคริสต์แล้วเนี่ยเรายังควรที่จะมี วิถีชีวิตที่ ทำให้ชีวิตใหม่ที่เราได้รับเนี่ยมันแข็งแรง healthy มากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะสำหรับความกระจ่างในเรื่องของวันกพชแล้วก็ว่าเราควรจะมาไหมซึ่งตอบได้แล้วนะคะว่าควรมานะคะพี่น้องก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสำหรับ การรับชมนะคะแล้วก็สำหรับการที่กดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับพี่น้องนะคะที่มีคอมเมนต์นะคะหรือว่ามีคำถามค่ะสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ inbox นะคะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดรายการดีๆจาก JAISAMARN ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ